ต้องทำให้น้องเขาตัวงอก่อน แล้ว รับรองครับเผด็จศึกแน่นอน
สามยกครับผม
พยายามพูดดี
เราเราคุยกันไหมเดี๋ยว
ซ้อมนะแค่ซ้อมแปดยก
ซ้อมครับถ้าถ้าชกจริงต้องไม่ต่ำกว่าสิบสี่ครับ
อันนี้หมายถึงต่อยมวย
ครับ
เฮ้ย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 ไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ย เด้อ ออกแรงไหม เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องมือช่างเจ็ดเวอร์ สวัสดีค่ะจาก Good Morning นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะเรามีคำถามค่ะว่าถ้าสมมติพี่เป็นนักมวยค่ะพี่จะใช้ท่าไหนซ้อมกับหนูคะ
เหมือนซีซั่นที่แล้วจะใช้คำถามนี้หรือเปล่าเนี่ย
ครั้งที่แล้วพี่เป็นถ้าพี่เป็นช่างพี่จะซ่อมอะไร
อ๋อโอเคถามว่าถ้าเกิดต้องสู้กับหนูเนี่ยจะใช้ท่าอะไรพี่วิทย์ต้องเข้าฮุกวงในอย่างเดียวเลยครับคือฮุกอัปเปอร์คัตตุ้ม
ช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อืม ใจเย็น
ต้องทำให้น้องเขาตัวงอก่อน แล้ว รับรองครับเผด็จศึกแน่นอนวันหนึ่งได้กี่ยกเหรอครับจริงๆต่อยได้เรื่อยๆเลยนะ
ไม่พักเลย
พักบ้างก็ได้ครับ เออฝากติดตามช่องผมด้วยครับก็คือ Big Muscle Go Away ครับเป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ครับการออกกำลังกายกินเที่ยวครับผม
ก็น่าจะหมัดตรงเลยครับซ้อมมาหมัดเดียวฮะ
สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
หมัดตรงไม่เก็บไว้ดูบนเวทีได้ไหมวันหนึ่งนะฮะปกติซ้อมก็สี่ยกนะ
ถ้าไม่ปกติอะคะกี่ยก
ถ้าถ้าไม่ปกติ สามยกครับผม
พยายามพูดดี
เราเราคุยกันไหมเดี๋ยวก็ฝากติดตามทาง ไอ จี แล้วกันครับ underscore L O N G L V E แล้วก็เลขเจ็ดครับอ่านว่า underscore หลงลีเซเว่นครับ
มั่นใจมากค่ะว่ายังไงไม่ครบยกแน่นอนค่ะ
ทำไมไม่ครบยก
ต้องมีน็อกแน่นอนมั่นใจมากมั่นใจมาก
สู้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะมีอะไรฝากถึงพี่เขาไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้หลงลีนะคะวันนี้ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะแฟนคลับพร้อมเชียร์มากแล้วก็จะรอหลงลีน็อกมาเสงแน่นอนค่ะ
มานะคะเดี๋ยวดูวันนี้มีอะไรมาให้พี่โอ้
เงินอัดฉีดเล็กน้อยค่ะไม่ไม่เยอะมากมายเท่าไหร่ก็คือแฟนคลับเขาตั้งใจแบบว่าจะให้หลงลีอะค่ะถ้าเกิดว่าชนะมะเสงก็จะมอบพวงมาลัยอันนี้ให้น้องต้องบอกว่าหลงลีห่างหายจากการชกมวยมาเป็นเวลานานค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ชกอาชีพเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นไฟท์ที่สองของเขาเพราะว่าไฟท์แรกที่เชียงใหม่ก็
เอฟ ซี ตัวจริงเลย
ก็ก็เลยคิดว่าครั้งนี้ก็คือเต็มที่แน่นอน
อันนี้ตามไปทุกที่เลยหรือเปล่า
ตามไปค่ะตอนเชียงใหม่ก็ไปค่ะ
พี่หลงลีต้องชนะแล้วล่ะ
ต้องชนะแน่นอนยังไงก็ต้องชนะนอน
กำลังใจล้นมาก
ยังไงก็สู้ๆนะคะ
และผู้ชนะในคู่เอกวันนี้ได้แก่ ลงลี
โอ้อย่างนี้นะครับ ท่าไหนดีอ่ะผมเลือกไม่ถูกจริงๆเลย ท่าสักท่าได้ไหม ท่าไง
อันนี้ท่าพ่อบ้าน
อันนี้จริงจังเลยนะมันจะช่วยเรื่อง การต่อยให้มันชกได้เร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อยากทราบว่าวันหนึ่งพี่ได้กี่ยกอะคะ
วันหนึ่งเหรอฮะ ปกตินะอย่างวันนี้เขาซ้อมกันแค่เขาชกกันแค่ยกละสองนาทีปกตินะถ้าล่อไป ยกละยี่สิบห้ายกนะกี่กี่นาทีวะ
ไม่แน่ใจ
สามารถติดตามช่องโรจิเซเซได้ทาง TikTok YouTube และก็ Facebook นะครับ แล้วพบกันยูโรเชีย
ท่าไหนอะครับโอ้โหท่าท่ามวยแล้วกันครับไหว้ครูครับไหว้ครู
ไหว้ครูเลยไหว้ครู
ไหว้ครูครับไหว้ครูต่อยใช่ไหมครับก็ สามยกครับผมสามยกครับ
ใช้เวลาพักกี่นาทีคะ
พัก สองนาทีครับตอนนั้นแล้วก็มีหนึ่งนาทีด้วยแต่ถ้าต่อยจริงๆก็สามสิบวิก็ได้ครับผมชื่อปีเตอร์เดนแมนนะครับเป็นพระเอกช่องสามต่อยมวยไทยไฟด้วยตอนนี้ก็วันนี้นะครับผมมางาน Idol Fight นะครับมาโค้ชมัสเสงมิสเตอร์ไฟครับ
โอ้ยมันจะมีหลายท่านะบอกได้เหรอ ได้ มันก็จะมีแบบเหลียวหลัง uppercut เนี่ยไอ้ออกลูกอันนี้เนี่ย มันจะเหลียวหลัง uppercut นะแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นฮุกซ้ายกลับหลัง
ยังไงคะทำให้ดูหน่อย
ถ้าทำมันต้องหาที่มืดๆหน่อยว่ามันแสงมันเยอะผมไม่ค่อยถนัด
พวกหนูชอบโชว์ค่ะ
เมื่อวานชกไปแล้วครับเมื่อวานชกไปแล้วเป็นนักมวยเมื่อวานชกไปแล้ว
ชนะไหมคะเมื่อวาน
แพ้ครับแต่ว่าเราน้ำหนักน้อยกว่าเขาเก้าโลต่อเยอะไปหน่อยๆครับเดี๋ยวกลับไปดื่มครับเดี๋ยวจะให้ดื่มเลยดี
ต้องดื่มนมเยอะ วันหนึ่งอ่ะพี่ได้กี่ยก
วันหนึ่งอ่ะผมถ้าต่ำๆที่ถ้าแบบซ้อมก็แปดยกอ่ะ
ซ้อมนะแค่ซ้อมแปดยก
ซ้อมครับถ้าถ้าชกจริงต้องไม่ต่ำกว่าสิบสี่ครับ
อันนี้หมายถึงต่อยมวย
ครับ เอาสากลเลย
แล้วพักยกทีนึงกี่นาทีคะ
พักยกพักหนึ่งนาทีเลยครับเหมือนมวยจริงๆเลย พักแป๊บเดียวพักแป๊บเดียวผมต่อเลยนี่รายการอะไรครับเนี่ย
หมายถึงหมายถึงมวยแหละเนาะ
ครับต่อยเหมือนมวยครับมวยมันมวยอยู่แล้วเพราะเราอยู่รายการ Idol Fight ฝากช่องทางนะครับเราก็มาจากช่องแก๊งแบททีเอ็มนะครับ กำลังจะเข้าหกแสน sub แล้วแล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วยเฮง เอ เค พี
มันหลายท่ามาก
หนูนะกับหนูนะ
ท่านี่ครับ
แล้วกับหนูอะค่ะ
กับหนูก็จะ
มุดมุดลง ฝากช่องทางหน่อยค่ะ
Total Thailand แล้วกันครับ
ล็อกคอตีเข่าได้ไหม
ยังไงคะทำให้ดู
ล็อกคอแบบตี ได้ครับ
แล้วกับหนูอะค่ะ
เอาเป็นแบบพันสองแล้วกันพันสองครับผม
โอ้ยอยากโดนฟันเลยฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
คือ Total Thailand ครับผม
ก็ต้องคุกวงในอย่างเดียวเลยครับอย่างนี้ คุกวงในเลย
หนูขอดูตัวอย่างหน่อยทำให้หนูดูหน่อย
โอ้โห
ยังไงคะคุกยังไง
คุกอย่างนี้เลยครับ
อันนี้เขาเรียกคุกวงในใช่ไหมคะ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ขอขออีกรอบหนึ่งค่ะยังไงนะคะไม่ไม่ชัดโอ้ย
วันหนึ่งนี่พี่ได้กี่ยกอะคะ
แล้วแต่น้องเลยครับ Unlimited
Unlimited
ฝากช่องทาง Good Morning นะครับ เครื่องมือช่างนะครับ คิดถึง Total คิดถึง Good Morning นะครับ สุดยอดครับผม
อัปเปอร์คัตครับ ชอบเสยครับ
ยังไงคะทำท่าให้ดูหน่อย
ครับ
ไม่ทำกับหนูเลย
โอ้ยไม่กล้า
ลองลองสาธิตให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โหไม่ไม่ไม่กล้าจริงๆ มุมนี้ไม่ไม่เหมาะครับ
วันหนึ่งพี่ได้กี่ยกคะแบบนี้
รีบจบดีกว่า
ยกเดียวเหรอคะ
ใช่ครับพูดถึงมวยกัน
ใช่ค่ะ
จริงๆ คราวเนี้ยก็ Total เป็นสปอนเซอร์หลักในงาน Idol Fight Season สี่ นี้เลยครับ แล้วก็นึกถึง Total นะครับ ก็ไปที่ร้าน Good Morning ได้เลยนะครับ
อยากเล่นบูธนี้อะค่ะ
อ๋อได้เลยครับผม
แต่ขอสองคนได้ไหม
ได้ครับแหมสบายอยู่แล้วกิจกรรมการแจกของของแมนลี่ของเราคือ มีอย่างเดียวคือต้องงัดชนะพี่วิทย์ครับงัดข้ออ่าต้องงัดข้อชนะพี่วิทย์ครับพร้อมไหม
พร้อม
อยากได้
แต่หนูขอสองคน
ได้จับไปดิครับสามสองพอแล้วเอ้ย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 ไม่ยอมเอ้ยเอ้ยเจ้าออกแรงไหมเอ้ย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 โอ้มีช่วย ขอบคุณขอบคุณครับ เชิญเลยครับ รับไปเลย ตัวนี้จะเป็นพวกรักษาสิวครับ ตัวนี้จะเป็นครีมเอ่อกันแดด แล้วตัวนี้จะเป็น night cream ครับ ก็จะมีครบเลยใน box set นี้
เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
ดูแล
สกินแคร์ผิวพรรณผู้ชายนะคะ สนใจแวะมาที่บูธนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
Can knock me down, you can knock me down. You can knock me down, you can knock me down. Here I come, I'm the king of the ring. I don't, I don't. Here I go, I ain't stop by nothing. I don't, I don't. Whoa.
No pain, no gain, I'm a champion.
Good morning Shopping Online เราขายเครื่องมือช่าง
เครื่องมือการเกษตร
และโซล่าเซลล์ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย